สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับทุกวันพุธในรายการศึกษาสมุนไพรสไตล์ลุงอ่ำจากอุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติมหาวิทยาลัยมหิดลสำหรับวันนี้ลุงอ่ำจะพาไปดูต้นอะไรนั้น ต้องติดตามและตามไปดู สำหรับวันนี้นะครับต้นที่ลุงอ่ำจะพาพวกเราไปดูนั่นก็คือต้นกระเบา เรามาดูลักษณะเด่นๆของกระเบานะครับใครยังไม่รู้จักต้นกระเบานะลุงอ่ำจะแนะนำให้นะครับหนึ่งนี่ดูนะใบกระเบานะครับจะมีความยาวประมาณหนึ่งคืบนะขอบใบจะขนานเรียงกันไปนะครับเรียงกันไปแบบนี้นะครับจะสังเกตว่าก้านของต้นกระเบานะครับก้านตรงกลางนะครับจะเอียงไปเอียงมานะครับเซซ้ายเซขวาเซซ้ายเซขวาอย่างนี้เรามาดูสรรพคุณทางยาไทยของ ต้นกระเบากันนะครับในตำราเขียนว่าน้ำมันจากเนื้อในเมล็ดนะครับของกระเบานะมีสรรพคุณแก้โรคผิวหนังผื่นคันนะครับจำไว้ดีนะครับต้องเป็นน้ำมันจากเนื้อในเมล็ดของกระเบาเท่านั้นนะครับที่มีสรรพคุณแก้โรคผิวหนังผื่นคันได้นี่คือสรรพคุณของกระเบา เป็นไงบ้างครับ สรรพคุณของกระเบาและลักษณะเด่นๆของกระเบานะครับสำหรับวันพุธนี้ลุงอ่ำต้องลาไปก่อนนะครับติดตามลุงอ่ำได้ใหม่ในวันพุธหน้าไปดูกันนะครับว่าลุงอ่ำจะพาไปดูต้นอะไรสวัสดีครับ